ละครชีวิตรัก รอยรักไอยคุปต์ตอนที่ 6 แล้วงานแต่งงานระหว่างนารากับองค์ฟาโรห์ก็มีขึ้น งานแต่งงานจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยพิธีของชาวอียิปต์ ท่ามกลางความไม่พอใจของข้าราชบริพารหลายฝ่าย แต่ฟาโรห์หาได้สนใจไม่ เขารักนาราและยินดีจะยกย่องนางให้เป็นราชินี แม้ว่านางจะไม่มีหัวนอนปลายเท้าก็ตาม ข้ามีความสุขมากที่ได้แต่งงานกับเจ้านารา หม่อมฉันก็มีความสุขมากเพคะ ข้ารักเจ้า แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใคร แต่ข้าก็รักเจ้าหมดหัวใจ หม่อมฉันก็รักฟาโรห์มากเพคะ แม้ว่าวันหนึ่งหม่อมฉันอาจจะต้องจากไปอย่างที่ที่จากมา แต่หม่อมฉันก็ยืนยันว่าหม่อมฉันรักฟาโรห์เพคะ หญิงสาวอยู่ในอ้อมกอดของคนที่เธอรัก แต่ก็อดรู้สึกกับภาคภูมิไม่ได้ ถึงแม้เธอกับเขาจะยังไม่ได้มีอะไรกัน แต่ก็แต่งงานกันแล้ว นาราอยู่ไหนอ่ะ พี่ตามหานาทุกที่แต่ไม่พบเลย พี่ใจจะขาดแล้วรู้ไหมนา เป็นยังไงบ้างลูก เจอนาราบ้างหรือเปล่า ผมหมดหนทางแล้วครับ ปีกว่าแล้ว ที่หานาราไม่เจอเลย ไม่ว่าจะเป็นหรือตายก็หาไม่เจอ พ่อเองก็หมดหวัง หรือว่านาจะตายจากเราแล้วจริงๆ อย่าเพิ่งท้อครับคุณพ่อ ถ้ายังไม่เจอศพนา ผมก็ยังไม่ท้อ สักวันเราอาจจะเจอนาก็ได้ เฮ้ย ถึงแม้จะหมดหวัง พ่อก็จะรอ รอจนกว่านาราจะกลับมาหาเรา ในขณะที่คนในยุคปัจจุบัน เศร้าซึม เศร้าเสียใจถึงนารา แต่หญิงสาวอยู่ที่เมืองของฟาโรห์อย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่งนางก็ได้ตั้งครรภ์ขึ้น ฟาโรห์เมเนสราดีใจมากที่ราชินีนาราตั้งครรภ์จึงจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองขึ้น เจ้าชายยูเรตัสกับองค์หญิงเทติยาจากเมืองฮิปไทก็เสด็จมาร่วมงาน ทุกคนมาแสดงความยินดี แล้วองค์หญิงเทติยาก็ได้ลักลอบเข้ามาในห้องนอน และแอบเอาตุ๊กตามหาเสน่ห์ใส่ใต้หมอนของฟาโรห์ ตอนนี้ตุ๊กตามนต์ดำของข้าก็ได้มาอยู่ในห้องนอนของฟาโรห์แล้ว เหลือก็แต่ให้ฟาโรห์ดื่มกินเลือดของข้า โอม ข้าแด่ดวงดาวประจำตัวของข้า ข้าจะถวายเลือดของข้าเป็นบัตรพลีแก่ท่าน ขอท่านจงสำแดงฤทธิ์ ให้ฟาโรห์เมเนสราจงรักและหลงไหลข้าแต่เพียงผู้เดียว ว่าแล้วองค์หญิงเทติยาก็กรีดเลือดตัวเองผสมลงในเหล้าแล้วเอาเข้าไปถวายฟาโรห์ เจ้าน่ะ ชื่ออะไรนะ หม่อมฉันชื่อเมริอา เพคะองค์หญิง ฟาโรห์อยากจะดื่มเหล้าจากเมืองฮิปไทข้าก็เลยเอามาฝาก เจ้าช่วยเอาเหล้าไปถวายฟาโรห์ได้หรือไม่ เพคะเจ้าหญิงหม่อมฉันจะรีบเอาไปให้แต่ทำไมเจ้าหญิงไม่เอาไปถวายฟาโรห์เองล่ะเพคะ เอ๊ะมันใช่เรื่องของเจ้าไหมข้าใช้ให้เจ้าเอาไปให้เจ้าก็เอาไปเถอะนะ พูดมาก เพคะองค์หญิง แล้วมาเรนอาก็เอาเหล้าผสมโลหิตของเจ้าหญิงเทติยาไปถวายฟาโรห์ทรงดื่มกินเข้าไปโดยไม่เฉลียวใจอะไรเลย พอดื่มเข้าไปไม่ถึงนาทีก็เกิดความรู้สึกร้อนวูบวาบ ร้อน ร้อนจริงๆเลยอ่ะ โอ้ ร้อน เป็นอะไรหรือเปล่าเพคะฟาโรห์ ร้อนข้าร้อนมากข้าอยากไปอาบน้ำแช่น้ำเย็นๆได้เลยยิ่งดี แต่ตอนนี้มันฤดูหนาวนะเพคะ เมืองเมมฟิสของเราจะร้อนเฉพาะกลางวันตอนกลางคืนหนาวมากนะเพคะฟาโรห์ แต่ข้าร้อนร้อนจริงๆขอตัวก่อน ฟาโรห์ลุกออกไป นารารู้สึกแปลกใจมากอากาศคืนนี้หนาวมากแต่ฟาโรห์กลับบ่นว่าร้อนจนต้องไปแช่น้ำแล้วทุกคนก็ต้องตกใจ ที่ฟาโรห์วิ่งไปแช่ตัวในน้ำไม่ยอมขึ้นมา ฟาโรห์ขึ้นมาเถอะเพคะอากาศวันนี้หนาวมากเดี๋ยวจะไม่สบาย ไปให้พ้นข้าไม่อยากเห็นหน้าใครทั้งนั้นข้าจะอาบน้ำ ฟาโรห์นี่ทรงไล่หม่อมฉันหรือเพคะ ไปให้พ้นข้าบอกว่าข้าร้อนเจ้าไม่ได้ยินหรือไงนารา น่ารำคาญจริงๆหม่อมฉันแค่เป็นห่วงกลัวว่าฟาโรห์จะไม่สบายนะเพคะ ยุ่งจุนจ้านไปให้พ้นไปให้พ้นจากข้าเลย ฝ่าบาท นารารู้สึกเสียใจมากจึงวิ่งหนีออกไป องค์หญิงเรนามูลเห็นก็แปลกใจมาก มาเรนอาข้าหูฝาดไปหรือเปล่า เสด็จพี่เมเนสราไล่นาราทั้งที่รักปานแก้วตาดวงใจนั่นน่ะเหรอ นั่นน่ะสิเพคะองค์หญิง ฟาโรห์รักราชินีนารามากทำไมกล้าไล่นางไปแบบนั้นน่าแปลกใจจริงเชียว ท่านพี่รักพี่นารามากนะไม่เคยพูดจาไม่ดีใส่คำก็บอกรักสองคำก็บอกรักข้าไม่อยากจะเชื่อเลย คงเมามั้งเพคะเหล้าของฮิปไทนี่แรงจริงๆเหล้าของฮิปไทเหรอ ใช่เพคะองค์หญิงเทติยาฝากไปให้หม่อมฉันก็เลยไปถวายฟาโรห์ฟาโรห์เห็นก็ดื่มจนหมดเลยล่ะเพคะ ช่างเถอะเสด็จพี่คงจะเมามากจริงๆไปดูพี่นารากัน เพคะองค์หญิง ฟาโรห์เล่นน้ำคนเดียวจะไปสนุกอะไรล่ะเพคะให้หม่อมฉันเล่นน้ำด้วยคนไหมล่ะเพคะ เทติยา มาสิมาเล่นน้ำกับข้า ได้เลยเพคะฟาโรห์ เจ้าช่างสวยเหลือเกินสวยเหมือนพระจันทร์วันนี้ไม่มีผิด หม่อมฉันสวยสู้ราชินีนาราได้หรือไม่เพคะ สวยกว่าสิ เจ้าสวยกว่านางเป็นร้อยเป็นพันเท่า ฟาโรห์ช่างปากหวานจริงๆนะเพคะ เทติยา เจ้าสวยเหลือเกิน ข้ารักเจ้า รักเจ้าคนเดียวเท่านั้น มาบอกรักหม่อมฉันแบบนี้ทั้งๆที่เป็นงานเฉลิมฉลองที่ราชินีตั้งครรภ์ไม่กลัวราชินีน้อยใจเหรอเพคะ ช่างหัวมันสิ มันอยากจะน้อยใจอะไรก็เรื่องของมัน ก็ข้ารักเจ้า ก็ได้เพคะ รักก็รัก แต่หม่อมฉันไม่อยากเล่นน้ำนะเพคะ เราไปทำอะไรสนุกๆกันในห้องนอนดีไหมเพคะ ดีสิจ๊ะ เจ้าอยากทำอะไรข้าก็ยอมทั้งนั้น ไปสิ ฝ่าบาทใจดีจริงๆเพคะ แล้วฟาโรห์กับองค์หญิงเทติยาก็เข้าไปในห้องนอน ทั้งคู่หยอกเย้าพลอดคำหวาน เจ้าสวยมาก สวยมากกว่านาราหลายร้อยหลายพันเท่า แล้วทำไมฟาโรห์ถึงไม่รักหม่อมฉันล่ะเพคะ ใครว่าไม่รัก ข้ารักเจ้า ข้ารักเจ้าคนเดียว งั้นก็ปลดนางออกจากตำแหน่งราชินีแล้วแต่งตั้งหม่อมฉันแทนสิเพคะ ได้สิ ข้าทำให้เจ้าได้อยู่แล้ว อะไรข้าก็ทำให้เจ้าได้ทั้งนั้น จะปลดนางจริงๆใช่ไหมเพคะ จริงสิจ๊ะ ขอแค่เจ้ายอมเป็นของข้า ข้าก็จะปลดนางออกจากตำแหน่งราชินี งั้นก็ได้เพคะ ฝ่าบาทอยากได้อะไร หม่อมฉันถวายให้ได้หมด แม้แต่ร่างกายของหม่อมฉัน แล้วทั้งคู่ก็สวีทหวานน้ำตาลขึ้น หยอกเย้ากันและมีอะไรกันในที่สุด ทางด้านนาราเองก็แต่ร้องไห้ มีเจ้าหญิงคอยปลอบใจ พี่นาราหยุดร้องไห้เถอะ ไม่มีอะไรหรอก พี่เมเนเชราคงแค่เมาเหล้าเท่านั้นเอง เห็นว่าดื่มไปเยอะ หม่อมฉันไม่ได้เป็นอะไรแล้วล่ะองค์หญิง หม่อมฉันแค่ตกใจ คงเพราะท่านพี่ดื่มเหล้าของฮิปไทไปน่ะ เหล้าของเมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องดีกรีแรง จริงด้วย ฟาโรห์ดื่มไปตั้งหลายแก้ว หม่อมฉันเริ่มเป็นห่วงฟาโรห์แล้วคงเมามาก งั้นก็เช็ดน้ำตา รีบไปหาเสด็จพี่กันดีกว่า ได้ได้ หม่อมฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าราชินีนาราไปเจอฟาโรห์อยู่กับองค์หญิงเทติยาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ